สวัสดีครับ วันนี้มาดูบรรยากาศการรับรถกันนะครับผมก็วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันดีนะครับ ก็ลูกค้า เลิกงามยามดีนะครับ มารับรถกันนะครับคันนี้ MG5 สีแดงนะครับผม คันนี้นะครับ ZS นะครับสีบรอนซ์ ส่วนทางด้านนี้นะครับ MG5 สีเทาไอ้สีดำนะครับ ก็เตรียมส่งมอบนะครับ อันนี้สีขาวครับผม MG5 ด้วยเหมือนกันนะครับผม เซลล์อธิษฐานก็เตรียมส่งมอบอยู่นะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น MG5 ตัวดีสีเทานะครับ เซลล์ตาลก็ดูแลอยู่นะครับผม ใช่ครับผม